อ่ะถึงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ยถึงแล้วปูเด้อ นะครับมาถึงที่ อ่าศาลเจ้าพ่อ นะครับอ่างคำนะครับผมนะครับศาลเจ้าพ่ออ่างคำนะ วันนี้สิมาขอโชคขอลาภนะครับผมนะ เออโอ้ นะครับ ถ้าถ้ามากลางคืนท่านผู้ชม คนละแบบกันเลย นาย่านเอาวางตรงที่ไปนาย่าน นะครับเดี๋ยวมันนี้มาจุดธูปนะกันมาจุดธูปแล้วก็ขอด้วย ซี เอ็ม ซี เพราะว่าคงมองดูแปลงที่มีบ่ได้เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าจะได้รูปหรือบ่ได้รูปเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผมไป นี่ครับ นี่แหละเจ้าพ่ออ่างคำครับ อ่าลงมาครับผมท่านผู้ชมนะ นะครับอ่ะพอเอาของลงมาไปลงมาแล้วนะ เออ อ่ะเดี๋ยวพอท้องแดง เตรียมไว้น้ำแดงเออน้ำแดงไว้ นี่พอท้องแดงครับ อ่ะ
ดีจ้ะ
อ่ะที่นี่
วันนี้มาอ่างคำ
ครับ
อันนี้บ่ได้มาโดน
แมน
ได้ยินไอ้คนอยู่บ้านนี่เพิ่นไปขายของเพิ่นว่าหมู่เจ้าบ่ไปทายคนอยู่บ้านน่ะเขาไปขอถือสามโต
อืม
ก็เลยมา
ก็เลยมาท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าก็ตามมาตามให้เพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมเพิ่นเพิ่นได้ยินเขาเจ้าเพิ่นมาขออยู่นี่เนาะเพิ่นบ่
เพิ่นมาขออยู่นี่
อืม ไปเฮาเลขจุดเลขทูปนำ ท่านผู้ชมมา นี่ครับ นี่ครับ นี่เจ้าพ่อ อ่างคำนี่แสดงว่ามีมีคนมาถวายของนะครับ มันมีหน่วยหยังพอหน่วยหยัง เออไงวะ
จักแล้ว
แสดงว่าแสดงแสดงว่าโอ้ถ้วยแก้วกับถ้วยบักไงหนึ่งท่านผู้ชมเว้ย แสดงว่ามีคนมาถวายนะครับผมนะ อืมเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งเลขเอาหามีนะครับตามผลไม้นะครับ
โอ้เกียวเกียวสิมีแท้ทุกศาลเลย
แต่ว่า แม่นอยู่กับตลาดสารเนาะกับพ่อใหญ่นอนมาล่ะ อืม
ผู้เฒ่าสมัยก่อนนี่มากินกับข้าวกับแก้วตัว
อืม แม่นอยู่เอาเถอะเบิ่งนะท่านผู้ชม นี่ครับ เจ้าเห็นเลขมองมองสร้างปะ เดี๋ยวเทศสู้ไหมเบิ่ง เจ็ดศูนย์มาพอเลขสร้าง เจ็ดศูนย์ อืม เจ็ดศูนย์ อืมเนาะ
แต่บ่มีเลขบ่
สร้างก็มีเลข วันนี้หาคนไหนโชคให้ลาภ นะครับเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูกันให้พ่อทองแหลจุดธูป
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดกอท่อรถพ่อเด้
แมน จุดธูปไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะนี่ครับ นี่แหละศาลเพิ่นนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ปูนี่สุดยอดเลยดิ มองนี้ครับ ถ้าข้างในผมก็บอกหูว่ามีหยังนะข้างในนะ อืม อย่าง เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เยอะนะครับก็มีหนึ่งมีสองมีสามสามศาลนะครับ นี่เหมือนที่ใครเห็นเป็นเลขตรงนี้ นี่ เห็นปะ อืม ตรงนี้จุดจุดหนึ่ง อ่า เดี๋ยวจะพายางมือให้ทั่วๆท่านผู้ชม นี่ก็บาเลขที่เพิ่น เก้าเก้า นี่ครับรอบๆศาล มาโอเคครับท่านผู้ชมนะ มาขอกันครับผมนะครับ กับศาลปูนะครับ อ่า นี่แหละมามาขอเลย งวดนี้ครับผมงวดของวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะครับกดติดตามไปนะหนุ่มอาร์มคนเดิมเด้อหนุ่มอาร์มคนเก่า ติดตามกันไว้ เออเดี๋ยวสิพามาขอโชคขอลาภ พอดีไอ้พอว่าพอต้องแลเพิ่นไปคุยกับผู้ใดพอขอ
เพิ่นไปขายของ
เพิ่นไปขายของบ่
เพิ่นเห็นเฮาเพิ่นเบิ่งเฮาอยู่
เออเพิ่นมาพูดพูดเรียกว่าถือสามตัว
คนบ้านนี่ล่ะคือใช่คือหยังบุ
แม่นบ่ เขาว่าถือสามตัวอยู่หมึงเจ้าพ่ออ่างคำนี่บัดนี้เพิ่นว่าให้มาถ่ายหมึงนี่เนี่ยบัดนี้ผมก็เลยดิ่งกลับมากับพ่อทองแลเลยเพราะว่าตรงเนี้ยผมเคยมาถ่ายอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเคยเคยเคยมาถ่ายอยู่ครั้งหนึ่ง อืม สามตัวตรงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเจ้าที่เจ้าทางแม่นั่นธรณีพ่อปู่ศาลอยู่นี่ ให้ท่านผู้ชมที่เพิ่นติดตามลูกหลาน ที่เพิ่นอ่าติดตามลูกหลานอยู่ทุกมื้อนี้อยู่นัดเบิ่งเบิ่งปู่อยู่ ทุกทุกนี่แหละเดี๋ยวนี้แหละคือให้เพิ่นนี่ ได้มีโชคมีลาภกันตรงๆเด้อปู่เด้อขอมาสามตัวตรงๆเออ
เอา เป่าเบิ่งเด้อฟ้าห้องเนาะ
เอาเสียมนะเดี๋ยวไปเอาเซียมซีมาก่อน จัดเซียมซีนะครับผมนะครับ
ฟ้าห้องแล้ว
มีเซียมซีอยู่ เอาละ อ่า ท่านผู้ชม เรียกเซียมซีครับ อืม ล้นแล้วครับไม่หนึ่งครับผม ได้มาหมายเลขหกศูนย์ครับ อ้าวขออีกหมายหนึ่งพ่อ ตรงตรง ครั้งแรกหกศูนย์ อืม ล้นแล้ว หกศูนย์กับสองเก้าครับผม
นั่น
อืมนะครับอ้าวโอเคครับสองเก้าบ้านเนี่ยครับผมฮามาอีกครับเนาะพอนะ อืม
คือหนึ่งเจ็ดเด้
แมนอยู่คือจะหนึ่งเจ็ดเนาะ
อืม
ยังออกซ้ำเลยท่านผู้ชมเอ้ย
ผู้ใดที่ไปเสีย
แมนอยู่ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งข้างเทิงครับผมท่านผู้ชม พอมีคนมาถวาย ของอยู่หมู่นี้นะ อืม เดี๋ยวจังคอยมาเบิ่งเลขธูปกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่า นี่ครับมีฮอตเลขถวยแก้ว เลขบักอื้อกับมีมีบักอื้อ
เกี่ยวกับมีเกี่ยวมาหอดพี่
ไม่ แก้วแก้วมอดพีแต่ว่าแก้วนี่ถวยบักไงหนึ่งอ่า นะครับนี่ครับมีฮอต มีฮอตไอ้ แม่งแม่งรัก อืม
นี่ถือเกี่ยว โอ้
พ่อ
โอ้เพิ่นโทรหากัน
ท่านผู้ชม
เฮ้ย
พ่อเห็นได้พ่อเห็นได้ครับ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 ผมเห็นได้ครับ
เอออยู่แอปเปิลบ่อยู่หยังเขารับ
เลขแอปเปิลครับผมเลขแอปเปิลครับเห็นได้ครับ
แอปเปิลบ่ให้เบิ่งกันน่ะเอามา
เห็นนะครับจุดสีแดงๆเลยเอามาข้างนอกมาข้างนอก
เบิ่งข้างล่างเบิ่งดีๆไหม
เบอร์เบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบอร์ข้างนอกเลยมันบนนี้มัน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 มาแจ้งมันมาแจ้ง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคือจังให้สามโตนี่ คือจังให้สามโตพ่อ หุ้ย บ่แม่นไอ้ตัวนี้ไม่ไปทับไอ้ไอ้บักแอปเปิลบ่
บ่ฮู้หนึ่งสามสองบ่
หนึ่งสามสอง
เห็นบ่
หนึ่งสามสองหรือห้าสองพ่อ นี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ นี่ครับ
อ้าว
ถ้าเบิ้งไล่นี่เป็นห้าสอง
อ้าวหนึ่งสามสองชัด นี่มันเกียร
นี่ถ้าเบิ้งไล่นี่เป็นห้าห้าสองพ่อ
ที่
ห้าสองถ้าเบิ้งไล่นี่ท่านผู้ชม แสดงว่า
เลขแอปเปิล
แสดงว่าไอ้ไอ้มังกรแดงๆนี่มันมันไปทับแอปเปิลบ่
คือมังกรมันเป็นลายๆอย่างสันมีหยังอีกจกมีหยังกินวะ
อืมห้อยหมดห้อยหมดห้อยหมด
แก้วมังกร หมดบ่หมดไปเจาะบ่
แมนห้อยหมดไปเจาะ โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยครับผม
โอ้
จังๆเลยวะที่นี่จังๆเลยวะ
แอปเปิล
เอ้าเฮ้ยบักสมแดงๆกับมีพ่อเดี๋ยวนะ
ตะเกานี่
เฮ้ยมีท่านผู้ชมมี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 
ตะเกาสม
มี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 
สมเป็นแชมป์เหมือนกันที่ตะเกาโอ้
อุ้ย ถ้าเลขถูกอย่างเดียวจบเลย
ซีชัด แต่ว่าซีนั่นชัด
นี่
ซีชัด
ก็จังเก่าซี ตรงนี้เหมือนคล้ายเป็นแปด นี่ไหม
อืม
แปดว่าไงไง อู้ท่านผู้ชมเอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับผม สุดยอดเลยสุดยอดเลย นี่ครับ อ้าว ยิงลงเดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้อ เบิ่งเลขแอปเปิลเดี๋ยวก่อน เลขแอปเปิลท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งไล่นี่เฮาสิเบิ่งเป็นหนึ่งสามสอง อืม แต่ว่าถ้ากลับด้านมาหม้องนี้ สิเบิ่งเป็นห้าสอง โอ้ชัดครับผมชัดครับ
ไทยแล้วมั้ง
เพิ่นหายแล้วครับท่านผู้ชม
กลับด้วย
เพิ่นหายแล้ว เอานี่เอาเอาไว้เด้อนี่มันมันอยู่ติดกับแอปเปิลมันอยู่มันมันมันอยู่ลายนี้ไหมมันอยู่ลายนี้ไหมทีแรกไหม เออ
นี่
อือมีป่ะ
มาอื้อกันนี้
เอาไว้บ่อือกันนะลืม
โอ้
ลืมจับบักอือมา ว้ายบักอือกับมีท่านผู้ชม
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อ
เอาบ่ต้องมาซ่องยังซ่องเรียกบักอือบักบักสมนี่แหละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งไปเอาแนวอื่นเลย
พี่
อันนี้ก้นมันเด่นโอ้ ก้นมันก้น บนก้นมันดอกก้นบักอือ อือหน่อย
อืม
บักอือกำพร้า เอา หรือเบิ่งจังสี่
อ
เป็นได้หลายืเลขแท้วะขนาดขนาดจุดเดียวไหม
ม เดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาแต่ใครดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกับสำหรับเลขบักอือนะครับผม เออว่าบักอือปกติ
จริงมึง
นี่มังนี่ก็มีอีกนะพ่อ
ไหน
เฮ้ยมังนี่ก็มีอีกท่านผู้ชม ตั้งสามหมองเลยไหม
อ่า
นี่
ห้านี่ชัดเลย
ถ้าว่าหากับแปดแล้วนี่
บ่แม่นตัวกลางแม่หาแม่เห็นบ่
แปดแล้วเบื้องต้นคือจังแปดแล้ว
ดี
อืมหาก็ได้ก็ว่ากันไป
อืม ตรงนี้ล่ะ นี่เป็นยังไงอยู่หล่องๆนี่สี่บ่
โอ้โหแล้ว เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่าให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อ่า เอาเออมันแปลกครับผม
เฮ้ย
ทางพี่กับมีท่านผู้ชม มีอีกแล้ว
บ่มันเทเบิ่งกันน่ะเบิ่งทีกันน่ะ มันแม่นบ่ล่ะนี่
โอ้มันหลายหม่องตัวนี้ไหม
แต่พ่อเพิ่นเอามาไว้
เจ็ดหนึ่งแปดพ่อ
แม่นบ่แต่พ่อเพิ่นเอามาไว้อัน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 เพิ่นมันเป็นเลขเพิ่นสิให้ลูกอามมาทายบ่กูว่า
เออ นี่นี่นี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือจังเจ็ดหนึ่งแปด
ที่
อืมนี่ตรงเนี้ยดูคล้ายหน้าคน
อืม
เนี่ยตรงที่เอามือมือชี้เนี่ยคล้ายๆหน้าคน
อืม
เฮ้ย ได้ยินปะ
ได้ยิน
เสียงดังแห้งเลยท่านผู้ชม กลางเว้นแสกๆกันนี่กลางเว้นแสกๆเด้ นะครับไปโอเคครับท่านผู้ชม
กลับด่วนเลยเฮา
เอาตามนั้นแหละเดี๋ยวคอยดูเลขทูปพอเอาไปของไปเก็บไว้เอาไปเก็บไว้เลย
กลับด่วนเลย
เก็บไว้เลยท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับเห็นแล้ว นะครับอ่า ผลไม้เพิ่นนะครับ เนี่ยเก็บไว้เลยพ่อเก็บไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวเบิ้งเลขทูปกันนะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเลขทูปกันนะครับ อ่า เลขทูปใหม่เปิดไปเอาไว้หันเลยอ่าปล่อยหมองเก้าเพิ่น นะครับ เลขทูปใหม่หมดไปอันนี้อันนี้เอ้ามันมีเอ้า เลขทูปมีมีสองอันบอกว่า
อันนั้น
ไอ้นั่นมีคนมาจุด
อันแมนอันนี้ของเฮานี่
อืมเดี๋ยวนะ
หรือมันคือสิตรงกัน
มันคือตรงกันเลยท่านผู้ชม
นี่เนาะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยว
คือตรงกันแต่เบิ่งดีๆเด้อ
เดี๋ยวตัวนี้ค่อยมาดูนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
เออ
อันนี้มีคนเขามาจุดไว้นะครับ
เออ
สี่ห้าศูนย์หรือสี่ห้าเก้า
อืมอืม อันนี้คือคนมาจุดไว้
อืม เนี่ย สี่ห้าศูนย์หรือสี่ห้าเก้านี่แหละ ตรงนี้นะ ตรงนี้มีคนมาจุดไว้สี่ห้าศูนย์หรือสี่ห้าเก้าแต่ว่าตัวนี้นี่แปลกเป็นยังคือวางสั้น สี่หกเก้าไว้พอ
เออ
สี่หกเก้าหรือสี่หกแปดนี่แหละ
นี่ คล้ายๆคล้ายๆกันบ่
คล้ายๆกันซียุงทั้งทอกันก็ตรงกลางไอ้ไอ้ของที่เขาเขาจุดมามันเป็นหานวะ อี อีกาบอกว่าออกออกออกปฏิ ก็อีกาห้องอีกแล้วท่านผู้ชม สี่หกแปดครับท่านผู้ชม
สี่หกแปดบ่
อืมสี่หกแปดรีพอ อ่ากาบอกแล้วออกออกออกปฏิ
งามอยู่
สี่หกแปดครับ กับอ่าศาลเจ้าพ่ออ่างคำนะครับผมนะ อืมนี่ข้างล่างนี่เป็นแปด แปดอิลี สี่หกแปด อืมครับ
ครับด่วนเฮาเป็นให้หรอก
อันนี้เป็นสี่ห้าเก้าหรือสี่ห้าศูนย์นะครับ
สามตัว
ตรงนี้สี่หกแปดชัวร์ๆนะครับ
ให้กันดี
อืม อ้าวโอเคท่านผู้ชม อีกามาห่องเลยออกออกออกพอดี เออ
ให้แล้ว
ให้แล้วไปท่านผู้ชมพูดแล้วไปวันนี้นะพอเนาะ วันนี้นะท่านผู้ชมนี่มันนี่มันกบกันก้นมุมมองไอ้เอียงเกาะ
บก
แดงๆไหม
อืม
โอ้ยชัดๆเลยท่านผู้ชมเลย
แก้วมังกร
ถ้าเป็นหนึ่งสามสองกับห้าสองกับเทียนกันเนาะพอเนาะ นะครับเอาท่านผู้ชมโอเคครับผมเอาตามนั้นนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมนะครับกันไอ้คลิปคลิปหน้านะครับว่าจะไปที่ศาลแห่งไหนตรงไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับกับหนุ่มอาร์มคนเดิมและหนุ่มอาร์มคนเก่านะครับกดติดตามกันไว้เลย เดี๋ยวที่ภาพผมจะไปหลอนหมองไหนแน่ ไปมองหันไปมองนี้นะครับเนี่ยเจ้ากระเบื้องในเปียงตามบรรยากาศเห็นปะ นี่ ในดงคักๆเลยท่านผู้ชม เสียงก็เงียบเด้ เออ เบื้องหันได้ยินเสียงตึ๊บเยอะๆเทียนึง นะครับ นี่แหละเอาโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะพ่อเนาะ
เรียบร้อย
เป็นไงบ้าง
โอ้ เลขงาม
งามปะ
อืมสามตัว
อืม อ่ะสิบอกท่านผู้ชมเลยนะ
สามตัวโอ้ขันใหญ่พลาดเรื่องงวดนี่
อืม
รับรองว่าผู้ใดเบิ่งช่องหนุ่มอาร์มนี่
ครับ
มีโชคมีลาภแน่นอน
แมนครับผม
ขอให้โชคดีทุกท่าน
โอเคครับผมสวัสดีครับโชคดีนะครับผมนะครับกับศาลเจ้าพ่ออ่างคำนี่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 ซื้อมาจะใส่
สวัสดีจ้ะ
นี่นี่ยุงเทิงนี่เบิ่งเด้อ ปึ๊บเนี่ย ครับศาลเจ้าพ่ออ่างคำ ครับ นี่แหละครับผมเอาโอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปคลิปหน้านะครับผมนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงเฮงรวยๆเหมือนเดิมนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับเงินทองไหลมาเทมาขอให้ปู่จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีลาภเด้อเด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับผมนะครับสวัสดีครับผม โชคดีครับเฮงเฮงรวยๆครับผมนะครับ กับเจ้าพ่ออ่างคำครับ